สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินที่แปลงนามยี่สิบสี่นอค่ะ
นี่ไง
ก็ยี่สิบสี่นอแปลว่ายี่สิบสี่นาทีนะคะ แดกไวมากยี่สิบสี่นาทีของการแดกของไฟนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า วันนี้เราจะมารีวิวอ่าปลาเค็มนะคะสำหรับการแดกของไฟนะคะ ได้เลยค่ะ
เฮ้ย
ว้าว
ดอก
อูมามิไหมคะ
ปลาเค็มเหรอเนี่ย
อุ้ย
เค็มมาก
ยังไงคะ
เค็มเหมือนหีกระเทยเพิ่งผ่า เคยได้กินหรอ
เคยชิมหรอ
เคยได้กินเคยได้กิน
หอยต้นใช่ไหม
เหมือนเหมือนไอ้เนี่ย กินเหมือนหีแบบเบาๆกินกินเหมือนไอ้เนี่ยปลาเค็มยังอายเหมือนสะพานปลาที่นาเกลือคว่ำอ่ะ หีกระเทยผ่าใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้
สวัสดีค่ะ งามอย่างไทยใช้ของไทยกินของไทยค่ะ
อีบ้า
นี่อาหารจีนปะ
จีนค่ะเจ้า
เชี่ยว เชี่ยวไปอีกไม่ใช่นี้เหรอ
สมาชิก
สมาชิกเพื่อนผองนะคะ
นี่สั่งกินกันเหรอคะเนี่ย
นี่สั่งกินนะคะ
ดูนี่ยังไม่ถึง
สั่งเลย
ยังไม่ถึงสิบ
สบา
มีมีจานอยู่ตรงนี้ประมาณร้อยจาน
โนฮินยาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแดกไม่อยู่เลยนะคะยังไม่ถึง
มอริสคะ
ยังไม่ถึงสิบนาทีเลย
ยี่สี่นอค่ะย่อมาย่อมาจากการแดกของยี่สี่วีของอีไฟค่ะ
เราไม่ได้กินเร็วนะคะแต่เราโหย
ค่ะโอเคค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะตอนนี้เราได้ทานกันเสร็จแล้วนะคะอยู่ที่แปลงนามเรามาดูนะคะว่าเรากินเหลือกันเท่าไหร่ เดี๋ยวถ่ายเจ๊ก่อนค่ะเจ๊กำลังคำนวณ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้า
เจ๊งงค่ะเพราะมันเยอะมาก เฮียเฮียนี่ เฮียลดให้
เฮียเฮียรถ
นี่นะคะคือการกินของกระเทย
ยินเสียงดังมาก
เฮียเขาเฮียทำหน้าอย่างเงี้ย
ดูนะคะไม่ว่าเตี๋ยวเรือสาวรี ข้าว นี่คนคนกินเหรอ
มึงอ่ะมึงอ่ะตัวดีไฟแดก
ถ่ายเจ๊
เจ๊เจ๊ลดให้เจ๊ลดให้ปะเจ๊
ขวด
สองขวดค่ะ
หนูกินสองขวด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปลงนานี่ชื่อร้านนะคะ อร่อยรสเลิศอย่าไปดูกับข้าว
ดูกับข้าวดูกับข้าว
กับข้าว
ผ่านรายการอะไรมาต้องบอกด้วย
นี่นะคะกับข้าวทั้งหมด เนี่ยค่ะร้านร้านแป้งนามนะคะได้เออออกรายการ แจ๋วช่องสามรายการ วี ไอ พี แล้วก็รายการไทยมุงนะคะ
หมึกแดงหมึกแดง
แล้วก็หมึกแดงแผงรถเอ้ยนี่หมึกแดงหมึกแดง นี่ช่องรายการทีวี ร้านแป้งนามย้ายมาจากที่เดิมนะคะเพราะว่าโดนไล่ เจ๊บอกว่าเขาติดไอ้นี่อะไรนะเจ๊
ไปดิน
รถไฟใต้ดินเจ๊เลยต้องอยู่มาเนี่ยไม่อย่างนี้ ฮะ บ๊ายบาย
มากูแล้วมึงอ่ะ
ยังไม่ถึงสองพันเลย
อุ้ย
ต้องกินอีกเหรอคะ
ถ่ายต่อมันถ่ายต่อ
ยังไม่ถึงสองพัน
เมื่อกี้มีไอ้นี่ด้วยว่ะ
อะไรเจ๊
เค็ม
เออปลาเค็ม
ใช่ปลาเค็ม
เจ๊จำได้โยก
ปลาเค็มมาตัวละพัน
อุ้ยจำได้ ไปแล้วบ๊ายบายปลาเค็มตัวละพัน มีหน้าทำไมเค็มถึงขนาดนี้
อีกกองบอกอีกกองบอกมันคือตัวละพัน
กระเพาะปลาต่อ
สองพันสี่สิบสองพัน
สองพันบาท
สองพันบาท
บ๊ายบายค่ะสองพันนะคะ
สองพัน
แดกกันเข้าไปได้ยังไงสองพันคนสั่ง หืมน่าตบ
สองพันถูก
บ๊ายบายค่ะ